ลุงหลอพาเที่ยว
ฮะ สามเอ็ดเลยนะยี่สิบสามถึงสามปีนี้เนี่ย เรื่องการส่งออกเนี่ยถามท่านพาณิชย์แล้ว
กิจกรรมพิเศษมากมายที่เราตั้งใจจัดขึ้น
ถ้าเกิดเราจะขนมะม่วงโดยเครื่องบินเลยเนี่ย มันแพงมาก
เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ Phitsanulok Mango Fest สองพันยี่สิบสองค่ะเทศกาลมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
ลาวาซอสมะม่วง
ลองใช้สมาร์ทโฟนมา กล้อง เราจึงติด คิว อาร์ code ไว้ที่ลูกมะม่วงเลย คิวนี่คือมาตรฐาน แต่ว่าบาง อย่างเงี้ยค่ะสีเขียว อย่างเงี้ยค่ะมันจะมีตารางเทียบ อันนี้เป็นใบบาราซีเป็นวิธีรักษา จริงๆแล้วสิ่งที่
แล้วก็เราเอาไปใช้เป็นสารปรับปรุง
ขอบคุณนะคะขอบคุณเชฟมากมากค่ะขอบคุณน้องมากๆเลยน้องก็เป็นน้องนิสิตนัก
โดยที่